สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหนังสือการ์ตูนสาวดอกไม้กะนายกล้วยไข่ ฉบับที่ หนึ่งห้าแปด มีโลโก้ปาริสันครับ โลโก้การ์ตูนมหาสนุก มีคำว่าจบในเล่ม ราคาตรงปก สิบห้า บาทนะครับ บาร์โค้ดนะครับ สารปก บรรลือสรร หนึ่งห้าแปด สาวดอกไม้กะนายกล้วยไข่ จบในเล่มเนี่ยแฟนสตูดิโอ ไอ เอส เอส เอ็น หนึ่งห้าหนึ่งสามเก้าสามเก้าห้า ราคาตรงปก สิบห้า บาทครับ ด้านหลังมีโฆษณานะครับ มาดูด้านในครับ นี้ก็มีโฆษณา เค เอ นะครับ นี่เป็นคำนำแก๊ก เป็นโฆษณานะอันนี้เป็นโฆษณาแก๊ก อันนี้โฆษณา นี่เป็นโฆษณากับแก๊กนะครับ อันนี้เป็นสารบัญนะครับ นี่เป็นบันเทิงการ์ตูน อันนี้เป็นเกมครับ อันนี้เป็นแก๊กนะครับ อันนี้เป็นหนังตูนครับ นี่เป็นแกะนี่เป็นไม่เกี่ยวนี่ครับมือเดียวมันจะลำบากนะครับ อันนี้เป็นมหากาพย์มินิซีรีส์ที่เหลือนะครับ อันนี้เป็นคุย อันนี้เป็นตอบจดหมาย อันนี้เป็นโฆษณานะครับ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ